สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นไพ่ใบแรกนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและชาวราศีพิจิกนั้นได้ไพ่หกเหรียญนั่นเองนะครับไพ่หกเหรียญนี้นะครับถ้าตามความหมายจริงๆก็หมายถึงว่าเป็นคนใจบุญใจดีนะครับชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ใช้เงินเก่งนะครับงานการกุศลซื้ออะไรต่อมีอะไรเรื่อยเปื่อยนั่นเองนะครับเป็นลักษณะของการหมุนเงินด้านหนึ่งนั้นหมายถึงการกู้ยืมเงินติดต่อกับแบงก์หรือว่าธนาคารนะครับเพื่อเครดิตทางการเงินทุกอย่างผ่านราบรื่นนะครับถ้าใครติดหนี้เราอยู่นี่ก็จะนำเงินมาใช้คืนให้หรือถ้าเรากำลังมีปัญหาติดขัดทางด้านของการเงินก็จะมีคนมาช่วยเหลือถ้าหากว่าท่านมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะครับก็จงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนที่กำลังประสบทุกข์ยากลำบากบ้างนะครับส่วนมากแล้วคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ใช่คนงกเงินนะฮะเป็นคนแฟร์มีความยุติธรรมไม่ค่อยคิดเอาเปรียบหรือว่าคดโกงคนอื่นนั่นเองนะครับเป็นคนหาเงินง่ายแต่ว่าก็ใช้เงินคล่องเหมือนกันชอบสะสมสิ่งของมากกว่าชอบสะสมเงินนั่นเองนะครับจึงค่อนข้างที่จะใช้เงินเปลืองอยู่สักหน่อยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับความหมายของไพ่หกเหรียญนี่ก็หมายความว่าอุปนิสัยอีกอย่างหนึ่งนั้นเป็นคนที่ชอบซื้อของช่างช็อปนั่นเองนะครับขาช้อปปิ้งซื้อของไม่จำเป็นอยู่บ่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำบุญแล้วชาวราศีพิจิกนี่นะครับผมในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านมีโอกาสที่จะได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านนะครับท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมมีโอกาสที่จะทำบุญใส่บาตรทำสังฆทานอะไรประมาณนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับท่านมีไพ่ The Hermit นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สามหรือว่าไพ่ฤาษีนั่นเองนะครับแล้วก็มีไพ่ The Hierophant นะครับผมหรือว่าไพ่พระสังฆราชที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ใจบุญและมีโอกาสที่จะได้ทำบุญอย่างแน่นอนในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเป็นเรื่องของการทำบุญนั้นตามความเชื่อของผมเองแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องของบุญกรรมอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าเมื่อตัวชาวราศีต่างๆนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเคราะห์กรรมในช่วงใดก็ตามแต่ผมจะแนะนำให้ไปทำบุญทำทานนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็มีความเชื่อว่าชีวิตของคนเรานั้นจะอยู่ได้นี่นะครับก็ด้วยผลบุญของแต่ละคนนั่นเองนะครับชีวิตของคนเรานี่นะครับเปรียบเสมือนกับรถยนต์รถยนต์จะวิ่งต่อไปได้เนี่ยนะครับนอกจากจะมีคนขับนอกจากจะมีล้อมีเครื่องยนต์แล้วสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือน้ำมันนั่นเองนะครับถ้าหากว่ารถวิ่งไปตามท้องถนนน้ำมันหมดเมื่อไหร่รถก็ต้องหยุดไปต่อไม่ได้นั่นเองนะครับก็เหมือนกับชีวิตของคนเราเหมือนกันหากเมื่อไหร่ที่ผลบุญของเราหมดแล้วนี่นะครับชีวิตของคนเรานั้นก็คงจะอยู่ไม่ได้ก็คงจะต้องจากไปเมื่อสมัยก่อนนี้นะครับหลายๆพื้นที่ทางภาคอีสานเขามักจะพูดบอกว่าคนใดที่ตายหรือว่าคนใดที่เสียชีวิตไปอาจจะใช้คำว่าลุงนั้นหมดบุญแล้วป้านั้นหมดบุญแล้วอะไรประมาณนี้นั่นก็หมายความว่าบุญของเรานั้นจะต้องเติมอยู่เสมอนั่นเองนะครับเวลาที่เราอยู่ได้นี่ก็ด้วยผลบุญดังนั้นเมื่อเราใช้บุญไปบุญก็ต้องหมดนะฮะดังนั้นคนเราควรที่จะมีการสั่งสมบุญด้วยการทำความดีด้วยการปฏิบัติธรรมหรือว่าด้วยการบริจาคทานต่างๆอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีต่อชีวิตของเรานั่นเองนะครับต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ตัวท่านเองนั้นอาจจะใช้ชีวิตแบบสันโดษนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้ออกไปไหนอาจจะด้วยเรื่องของภารกิจการงานหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงขณะนี้นั่นเองนะครับก็เลยทำให้หลายๆท่านนั้นอาจจะไม่ได้ติดต่อหรือว่าไปเฉลิมฉลองไปเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนสักเท่าไหร่ก็เลยได้อยู่คนเดียวเป็นส่วนมากนั่นเองนะครับและบางท่านนั้นอาจจะกำลังศึกษาอะไรสำคัญสำคัญอยู่นะฮะในตอนนี้อาจจะกำลังทำโปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญอยู่ก็เลยไม่มีโอกาสนะครับที่จะได้ไปพบปะเพื่อนพ้องนั่นเองนะครับผมบางท่านนั้นอาจจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะฮะสมถะหมายความว่าไม่กล้าที่จะออกไปไหนโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็อยู่ที่บ้านมีอะไรก็กินอันนั้นแหละนะครับผมก็เลยเป็นการประหยัดไปในตัวด้วยว่ากันเถิดนะฮะสำหรับชาวราศีพิจิกโดยส่วนมากนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์วิถีชีวิตของท่านนั้นจะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับขออนุญาตไปกล่าวถึงไพ่ King of Cup กันบ้างนะครับนี่คือบุคลิกลักษณะอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีพิจิกก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับชาวราศีพิจิกนี้เป็นคนที่แต่งตัวดีทั้งหญิงและชายเป็นคนที่ใส่ใจในด้านของการแต่งตัว ไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวแบบทันสมัยจ๋าอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเป็นคนที่แต่งตัวดี เป็นคนที่แต่งตัวดูแล้วน่าเชื่อถือดูแล้วมีคลาสอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านของการพูด ถ้าเป็นการพูดการเจรจาการนำเสนองานการต่อรองอะไรต่างๆ พวกนี้แม้กระทั่งการขายงานต่างๆ เป็นฝ่ายขาย เป็นฝ่าย marketing เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างดี มีความเชื่อถือและสามารถที่จะพูดโน้มน้าวจิตใจ ให้คนอื่นนั้นคล้อยตามได้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือบุคลิกลักษณะโดยทั่วไปของชาวราศีพิจิก คราวนี้ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการงานที่จะดีสำหรับชาวราศีพิจิกกันบ้าง ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเป็นไพ่สองใบนี้นะฮะก็คือไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีหรือว่าไพ่ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชนี่นะครับก็หมายความว่าถ้าทำงานหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับร้านสังฆภัณฑ์ประมาณนี้จะดีนะครับ จะมีลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงการเปิดแผงพระต่างๆนะครับ ให้เช่าบูชาวัตถุมงคล ด้านนี้ก็จะดีนะครับ ผมยอดขายจะดี และถูกโฉลกกับชาวราศีพิจิกค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับถ้ามาถึงไพ่ใบนี้กันบ้าง นี่คือไพ่เก้าไม้เท้านะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หกตรงนี้ ถ้าพูดถึงไพ่เก้าไม้เท้าเรื่องงานค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับท่านที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้าง เป็นข้าราชการนะครับ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอะไรประมาณนี้นะครับ มักจะมีปัญหาในวงงาน มีความขัดแย้ง ในวงงานมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับ คนนั้นเป็นเด็กของคนนี้ คนนี้มีหัวหน้าเป็นคนนั้นอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้การทำงานนั้นไม่มีเอกภาพ ไม่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะถูกกลั่นแกล้งเรื่องงานนะครับ มีการทำให้งานนั้นสะดุดไม่เป็นไปตามเป้าหมาย บางทีงานของท่านนั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ในช่วงนี้นะครับ ทำให้หลายๆท่านนั้นจะต้องแก้ไขงานใหม่นั่นเอง ถ้าหากว่างานชิ้นใหม่ที่ท่านกำลังแก้ไขอยู่นี่ประสบความสำเร็จก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เพียงเสมอตัวเท่านั้น แต่ถ้าหากว่ามีคนมากลั่นแกล้งนะครับทำให้งานของท่านนั้นต้องสะดุดหยุดลงอีกครั้งหนึ่ง ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีการถูกโยกย้ายให้ไปดูแลงานในส่วนอื่นนั่นเองนะครับ หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะโชคร้ายกว่านั้นก็คือการพิจารณาให้ออกจากงานนั่นเองนะครับ มีความเป็นไปได้ในลักษณะแบบนั้น ไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าบางท่านนั้นกำลังวิตกกังวลเรื่องเกี่ยวกับงานนี่แหละนะครับ ตัวท่านเองนั้นอาจจะไปติดข่ายนะฮะไปติดร่างแหกับเขา เพราะว่าแผนกของท่านนั้นนี่นะครับผมอาจจะโดนกล่าวหาในเรื่องราวของการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเอง ตัวท่านเองก็ติดร่างแหไปกับเขาด้วยอะไรประมาณนี้ อยู่ในช่วงที่ไม่สบายใจเอามากๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังดีหน่อยว่าชาวราศีพิจิกนั้นท่านเองมีไพ่พระสังฆราชนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าตรงนี้ ไพ่พระสังฆราชนี่จะพอที่จะไปปกปักรักษาคุ้มครอง เรื่องการเรื่องงานของชาวราศีพิจิกได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ได้มากก็จะทำให้ท่านนั้นถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องงานก็พอที่จะมีทางแก้ไข หรือว่าบางท่านนั้นนี่นะครับกำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันนะครับติดโครงข่ายไปกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับก็พอที่จะมีทางหลุดรอดไปได้อะไรประมาณนี้ขอให้ท่านนั้นทำบุญนะครับผมจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคุณพระคุณเจ้ามีโอกาสที่จะช่วยท่านได้หากว่าท่านนั้นบริสุทธิ์จริงหรือว่าตัวท่านเองนั้นไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้ คราวนี้ขยับมาที่ไพ่ใบที่สองกันบ้างนะครับนี่คือไพ่หกดาบนั่นเองไพ่หกดาบนี่หมายความว่าบางท่านนั้นอาจจะว่างงานอาจจะตกงานอยู่นะครับตอนนี้ก็เลยอยากจะพักผ่อนนั่นเองยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆยังไม่อยากที่จะคิดอะไรใหม่ๆอาจจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวนะครับไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรไปทะลงทะเลอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อความสบายใจเป็นการชาร์จแบตให้อะไรต่างๆนั้นมันดีขึ้นก่อนนะครับแล้วค่อยมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในลักษณะแบบนี้สำหรับไพ่ใบนี้หรือบางท่านนี่นะครับผมอาจจะไม่ได้ตกงานว่างงานหรอกนะฮะแต่ว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไม่ได้ไปไหนเลยงานยุ่งนั่นเองนะครับผมพอในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะดีก็เลยอาจจะลาพักร้อนไปท่องเที่ยวธรรมชาตินั่นเองซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วไพ่ดาบนี่นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาอุปสรรคนะครับถ้าหากว่าดูตามไพ่ยิปซีจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าไพ่หกดาบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่มีอุปสรรคอ่อนที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับพวกภูมิแพ้นะฮะบางทีบางท่านนี่นะครับจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะในช่วงอากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับอย่างเช่นในช่วงนี้นี่นะครับมีฝุ่นละอองขนาดเล็กค่อนข้างเยอะนะฮะในเมืองใหญ่ๆหรือว่าตามชนบทก็ตามแต่มีการเผาป่าเผาไร่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็เลยก่อให้เกิดพวกหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็กประมาณนี้นะครับจะส่งผลต่อคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับทางด้านของภูมิแพ้ค่อนข้างมากดังนั้นก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับชาวราศีพิจิกในเรื่องนี้ก็เป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันนะครับคราวนี้เราไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีพิจิกมีไพ่ใบนี้นะครับนี่คือไพ่เก้าเหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สิบเป็นไพ่บทสรุปด้วยนะครับไพ่เก้าเหรียญนี่ผมถือว่าเป็นดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาจากไหนล่ะจากงานของท่านจากโชคลาภของท่านไพ่เก้าเหรียญนี้นะครับบางท่านอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินนะครับแต่ว่าจะได้มาในด้านของข้าวของเช่นเป็นบ้านอย่างนี้นะครับเป็นบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวนะฮะเป็นรถใหม่ป้ายแดงอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดวงการเงินที่ดีเป็นโชคที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกมากๆเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่หกเหรียญที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกบางท่านนี่นะครับมีคนหยิบยืมเงินไปหยิบยืมไปนานแล้วล่ะนะครับผมตามแล้วตามอีกนะฮะก็ไม่เอามาคืนสักทีในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับลูกหนี้ของเราจะเอาเงินมาคืนท่านนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมบางท่านนั้นอาจจะทำธุรกิจทำการค้าตอนนี้นะครับผมอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินฝืดเคืองหรือว่าอยากจะได้เงินทุนมาต่อยอดนะครับมาทำธุรกิจของท่านขยายกิจการของท่านให้ใหญ่โตมากขึ้นอะไรประมาณนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการยื่นกู้กับทางสถาบันการเงินอยู่อย่างนี้นั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนเลยนะครับผมภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละและรวมไปถึงบางท่านนี่นะครับผมที่กำลังขอสินเชื่อในการซื้อบ้านในการซื้อรถอะไรประมาณนี้ท่านจะได้รับการอนุมัติแน่นอนในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ถ้าหากว่าไพ่หกเหรียญนะครับได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้จะมีความหมายในลักษณะแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับและนอกจากนั้นบางท่านนี่นะครับผมอาจจะเพลินกับการช้อปปิ้งการซื้อของให้ระมัดระวังไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับว่าข้าวของต่างๆที่เราจะซื้อนั้นมันมีความจำเป็นจริงหรือเปล่านะครับไม่เช่นนั้นตัวท่านเองนั้นก็อาจจะสูญเงินเปล่าๆนะครับอยากได้อยู่นะฮะแต่ว่ามาใช้แล้วไม่คุ้มประโยชน์ไม่คุ้มค่านั่นเองนะครับแต่ว่าเสียเงินค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์การเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ไปดูดวงเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรชาวราศีพิจิกถ้าผมดูตามไพ่นี่นะครับท่านมีไพ่ถ้วยที่ดีด้วยนะครับอย่างเช่นไพ่สามถ้วยแล้วก็ไพ่สองถ้วยนี่นะครับไพ่ความรักสองใบนี้ถือว่าเป็นความรักที่ดีมากเลยนะครับท่านที่เป็นโสดนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าท่านจะได้เจอคู่อย่างแน่นอนในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับบางท่านนี่โสดมานานเหลือเกินนะฮะบอกว่าเมื่อไหร่เนาะคู่ของเราจะมาคู่ของเราเกิดหรือยังเกิดแล้วจ้าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับอย่างไพ่สองถ้วยนี้นะครับก็หมายความว่าอาจจะเจอกันในลักษณะของการเป็นมิตรก่อนนะครับผมก็คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองคุยกันคบกันแล้วก็ค่อยๆสานต่อนะครับกลายเป็นคนรักกลายเป็นแฟนในที่สุดนั่นเองส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่สามถ้วยก็หมายความว่าบางท่านนั้นคบกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้นตัดสินใจที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็คือสร้างครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นข่าวสีชมพูว่างั้นเถอะนะฮะบางท่านนั้นจะได้รับข่าวดีในลักษณะที่ว่าแต่งงานมาแล้วนะครับผมอยู่ด้วยกันมาพอสมควรแล้วยังไม่มีลูกสักทีนะครับพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านจะได้ข่าวดีตัวท่านเองนั้นนะครับจะมีลูกไว้เชยชมสมใจนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกอันนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับกับเรื่องของครอบครัวกับความรักในครอบครัวในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้มาพูดถึงลักษณะของคู่ของท่านบ้างล่ะนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าท่านมีไพ่ The Hermit นะครับแล้วก็มีไพ่ The Hierophant นี่นะครับก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนี่นะฮะมีโอกาสที่จะได้คู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆนะครับอายุต่างกับเราค่อนข้างมากก็คือห้าปีเจ็ดปีหรือไม่ก็สิบปีหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกนี่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า แม้ตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ตามแต่คนที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะแต่ชาวราศีพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะเลือกเหมือนกันนะครับไม่ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานง่ายๆจึงทำให้ชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นแต่งงานช้ามากนะครับคุณผู้หญิงบางท่านอาจจะแต่งงานนู่นเลยนะครับสามสิบกว่าสามสิบสาม สามสิบห้าอะไรประมาณนี้คุณผู้ชายบางท่านนี่อาจจะสามสิบห้า สี่สิบซะด้วยซ้ำไปนี่คือลักษณะความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไพ่ความรักที่ไม่ดีนะครับผมนี่คือไพ่แปดถ้วยนั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดตรงนี้ไพ่แปดถ้วยนี่เป็นเรื่องของอาภัพรักนั่นเองนะครับบางท่านชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกดีหน้าตาดีถ้าเป็นผู้หญิงก็สาสวยนะครับแต่ว่าเชื่อไหม หน้าตาดีแบบนี้แต่ไม่มีคนมาจีบนะครับอาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าใครๆก็บอกว่าเธอสวยเหลือเกินเธอน่าจะมีคู่แล้วน่าจะมีแฟนแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คิดแบบนี้ก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นเป็นโสดหรือไม่บางทีชาวราศีพิจิกยังไม่ไปโฟกัสในเรื่องนี้นะครับจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องราวของงานมากกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักหมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะอยู่ไกลกันกับคนรักนั่นเองนะครับด้วยระยะทางระยะห่างของความรักบางทีอาจจะทำให้ความรักนั้นมันจืดจางลงได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ส่วนไพ่ใบนี้นะครับก็สามารถตีความหมายด้านความรักได้ด้วยเช่นกันนี่คือไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่หกตรงนี้หมายถึงความขัดแย้งในเรื่องของความรักนั่นเองบางท่านนี้มีความขัดแย้งมีความหึงหวงหรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งที่แบบเคลียร์กันไม่ลงตัวสักทีนะครับบางทีบางคนนี้นะฮะชอบเอาจุดอ่อนของอีกคนหนึ่งของอีกฝ่ายหนึ่งมาพูดอยู่บ่อยๆย้ำอยู่บ่อยๆมันทำให้เกิดความเจ็บปวดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าจะเป็นคู่กรรมคู่เวรก็ไม่รู้นะครับมีโอกาสที่ท่านนั้นจะตัดสินใจเลิกรากันก็ได้นะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นในลักษณะแบบนั้นสรุปแล้วความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์มีทั้งความรักที่ดีสมหวังและก็มีความรักที่ไม่ดีไม่สมหวังอาจจะมีการเลิกรากันเกิดขึ้นได้เป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ